เต้นด้คมะบอกยอำต้องผมคสเปกเลยสเปคเป็นคนแข็งได้ีนิขังบปดิคมเกิดปีีคมใจเหรอเลยมีแฟนหรอทางเจ้าดิแม่คอยแม่นหรอเขินแม่คือมาเขินเนาะ ข่าวเทซ้อย่างคือข่าวเทใส่ดอกไฟกันซื้อางไหนซื้อหันไหนบอกโอ้ปกติดอกไฟปกตินนองเคยเดอวเดือซ uh> ี่มีวีซาให้เบ้งนะโอ้ยเออีกละหายตัวเปิดอะหตัวเคยเห็นบอกเอ้าหายตัวสะแม่หาเบิร์นอยู่เออไ่ต้องโนไ่ต้องน มันต้องนันต้องนออง้นอนมิดน่เอาออ้กำลังอานที่อันนี้เนีบยน่ะโอ้ยบไดาในนองเข็ดแสทะเบิ้งปาดจิงหมเหม็นจมจสิปัอเหม็นเนี่ยเหม็นป้ะ เอาไายตัวเหม็นวนะอุ้ยเหม็นเอาเอุ้ยเป็นหมาเป็นหมาเอ้เอ้ยเป็นหมาอยู่ตั้งเฮ้มีไอตัวไปเออเอเด้อเลยเอาไหมเอาไหมเอาดีดีเด้อเด้อจะสิปัดเขื่อนเคยห้องอยู่